ครับสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมานะครับ เจาะลึกในเรื่องนะครับ อาชีพเสริมของพ่อพิเชียรนาลีนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงโคเนื้อนะครับมื้อนี้ก็ให้พ่อแนะนำนะครับว่านะครับ กิจกรรมของโคเนื้อนี่เฮาเฮ็ดจังไดแน่การเลี้ยงการจัดการการตลาดนะครับเฮาเฮ็ดจังไดนะครับก็ให้พ่อเพิ่นนะครับ
ครับผม นี่แหละครับโคเนื้อก็เด็กก็เลี้ยงกึ่งเลี้ยงกึ่งปล่อยว่าได้เขาก็ตอนนี้ก็ มัดมันไว้แล้วให้หญ้าให้หยังมันย่ำนะแต่ปล่อยออกไปรีแลกซ์สิครับช่องรีแลกซ์
ครับ
แต่ว่านี่ครับมีสี่แม่หลักๆครับ ลูกมันออกมากะปีละ สี่ตัวแล้วก็ ปล่อยขายไป ได้อยู่ยังน้อยๆก็
ครับ
ตัวละ30,000 3 4ก็12อยู่ครับผม
ครับ ก็ปีหนึงเนี่ยก็คือว่าเฮาได้ประมาณ4โตวครับแล้วบัดนี้ในการผสมนี่เฮาผสมยังไงพ่อผสมเนี่ยโอ
ครับ ครับ ก็ผสมเทียมโดยปศุสัตว์อำเภอเฮานี่แหละครับ
้ เป็นเจ้าที่ผสมเทียมของกรมปศุสัตว์มาผสม
ก็ครับ ครับผม ครับคือตัวนี้นี่ก็ตัวอย่างนี่เลือด50 ตัวนั้นเลือด75ครับตัวอยู่ข้างหลังนี่
นะครับ ครับ โอ้เป็นลูก
นะครับจากกรมเฮาครับจากกรม
ผสมของกรมปศุสัตว์
ครับสีแดงแก๊สนะครับ
นะครับเป็นบาเป็นมัน
บามัน
พันธุ์อเมริกันบราห์มัน
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวนี้นี่มันมีเลือด
ครับ50
อยู่ของอเมริกันบราห์มันอยู่
ครับ
50แต่ว่าตัวนั้นมีเลือดอเมริกันบราห์มันอยู่ 70 โอ้75 75แสดงว่าเลือดจะสูงขึ้นแล้วก็ราคาจะสูงขึ้น
75 ครับ ครับ 72แล้ว ครับ ครับผมครับ
นะครับ แล้วบัดนี้ขี่เฮาเดี๋ยวพ่อเฮาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยครับเฮ็ดปุ๋ย
ปลูกปุ๋ยใส่ผักใส่ข้าว
ปลูกใส่ผักใส่ผักใส่ข้าวนี่แล้วนี่ครับ
โอ้แสดงว่าเฮาอยู่นี่เฮาลดใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยเคมีเลย
ครับผม ครับผม ครับครับครับ
แสดงว่าเป็นฟาร์มปลอดสารพิษ
ครับ ครับที่เหลือหันกัน <laughs> ขายหรือว่าให้
เป็นอินทรีย์อะเป็นอินทรีย์ส่วนหลาย
พี่ๆน้องๆอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเอาไปใส่ไปซอยเนี่ยนี่ครับครับ
ครับ แสดงว่าตัวคอกงูโคเนื้อนี่เนาะ
ครับผม
เฮาถือว่าเป็นอาชีพรองจากเฮ็ดนาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรายได้หลักที่มาใส่ในครอบครัวเฮาเนาะ
ครับผมครับ
นะครับตกปีหนึงนี่ประมาณจักหมื่นบาทพ่อ
ว่ายสี่
รายได้ของพ่อเนี่ย
สามสี่สองกันหลักแสนอยู่ครับผมเนี่ย
ประมาณ800,000เนาะหักค่าต้นทุนค่าน้ำมันค่าหยังออกก็สิอยู่ระหว่างบ่เกินนี่ล่ะเนาะ
ครับผมครับ ครับ ครับผมโอ้
7-8 หมื่นบาทเนาะแม่นบ่พ่อ
ครับธนาคารมีชีวิตนิรมิตใหญ่เป็นเงินนี่นะครับของแท้
โอ้แม่น
ซาซาแต่ชั่วนี่ครับ
ครับเขาอยากขายยังไงก็ได้ขายเขาอยากได้เงินก็คืออยากเบิกเงินมาใส่ตัวใดก็ได้เบิก
<laughs> ครับผม คือ เลือด75เลยครับตัวแดงครับพ่อค้ามาคุ้มหมดอยู่เรื่อยนะครับ
โอ้เขาเจ้าก็อยากได้เป็นไปเป็นแม่พันธุ์หลักเนาะ
ครับ ครับเนี่ย
นะครับธนาคารเขาเรียกว่าธนาคารเคลื่อนที่
ครับ
<laughs> อยากเบิกยามใดก็ได้บ่เงิน
คนรวยเขาใส่เงินขายหญ้าแต่เขาคนจนนี่เปลี่ยนหญ้าให้เป็นเงิน
เออ โอเคครับ
Okay.
คลิปต่อไปก็คือนะครับ ให้พ่อนะครับ เพิ่นแนะนำว่ากิจกรรมการเฮ็ดปลูกพืชผักผสมผสานปลูกจังไหน
ครับ
นะครับ มันมีอย่างแน่อยู่ภายในเนี่ยที่จากไรนะครับให้พ่อเพิ่นอธิบายนะครับ ว่ามันมีกิจกรรมที่พ่อปลูกนะเป็นไม้สวนแล้วก็เป็นไม้ผักพืชผักพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
มีฮอดแปลงยางงัวพร้อม
ไม่แปลงหญ้างัวผักสวนครัวหญ้างัวนี่เป็นส่วนมากที่เน้นไปเป็นขยายพันธุ์ต้นซุ้มเนี่ยแล้วก็
แม่นบ่ อยู่นำกันเบิดเลยแม่นบ่ครับพ่อ ครับครับครับ
พวกผักสวนครัวไว้กินไว้นี่บริโภคนี่แหละครับนี่ครับ
มันมีอย่างแน่พ่อเอา
มีคา มีตะไคร้นี่นะครับมีคาไข่บักพริก
ครับ
น้ำมันนี่ครับบักพริกด้านนี้
เสียก็มี
บักเขือก็มีอยู่นี่ครับน้ำส่วนมากจะเป็นธรรมชาติ
แล้วบัดนี้
เป็นธรรมชาติ
ไม่สวนนี่ของพ่อปลูกฮอดอันกล้วย
กล้วย
บักม่วง
<laughs> ดูดิครับ ง่วงบักมี่ไว้ดิ
โอ้ครบชุด
จมโอก็ครับกำลังขยายครับทิมเมียงกันคุณครับ
บักฮุงก็มี แบบว่าเฮานี่ ปลูกทุกอย่างที่เฮากิน
ครับ
กินทุกอย่างที่เฮามีเนาะ
ที่ปลูกที่มีแหละครับนี่ครับ
โอ้แสดงว่า
เน้นปลอดสาร
มีเบิดทุกอย่างแล้วก็ปลอดสารพิษพร้อมเป็นอินทรีย์เบิดเลยอยู่นี่
ครับผม ครับ ครับครับ
เพื่อสุขภาพของเฮา
นี่ นี่ได้กล้วยพันธุ์ดีๆมากก็มาล่องเบื้องต้นหนึงนี่เพื่อเป็นขยายพันธุ์
ครับอันนี้พันธุ์หยังพ่อ
นี่ยังพุ่นของประเทศนี่ยังของน้ำ
อ๋อกล้วยน้ำว้าน้ำว้าของพันธุ์ประเทศเพิ่นครับครับ
ว่าประเทศบ้าน ก็เลยเอามาเป็นสิริมงคลเพื่อขยาย
โอ้หลายอย่าง หลายอย่างอยู่ในสวนคืออันนี้เขาเอิ้นว่าผสมผสานอีหลีครับผสมกันไปเลย
นี่ผสมมีลีเนี่ย
นะครับเทิงผักเทิงบักพริกเทิงกันต้นไม้กล้วยอ้อย
เลือก หญ้าสวนครัวก็แม่นผักสวนครัวก็อยู่น้ำกันครัวนี่แหละดอก
ครับ อ๋อครับครับครับแสดงว่าทุกอย่างอยู่ในนี่ของเฮานี่เป็นอินทรีย์เบิดเนาะพ่อเนาะ
ครัวใส่กันหมด ครับที่มันเกื้อกูลกันก็ลุยกันเบิดนี่ครับมีกันเห็นว่าผักดินฟ้าดินไม้อิหยังก็อยู่ร่วมกันครับ
ครับครับครับ ครับ
ครับ
โอ
โอเคครับ
เค ครับผม